ความรู้ให้ก้าวไกลให้การฝึกฝน ให้เราทุกคนนั้นเป็นคนดี เข็มทองเราทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส ระเบียบวินัยไม่เคยย่อหย่อน ยิ้มไหวทักทายมีน้ำใจเชื่อฟังคำสอน จิตใจอาทรมากล้นคุณธรรม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านเข็มทองค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุภาวรรณชำนาญไทย กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ เป็นประธานประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2568 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชยดาดาราโอภาสกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ เป็นหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรามาในหัวข้อเรื่องวันสุนทรภู่ 26 มิถุนายนค่ะ
วันสุนทรภู่ 26 มิถุนายนนะคะ หมายถึงวันคล้ายวันเกิดของพระสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่นะคะ เจ้ากรมอารักษ์ฝ่ายพระราชวังนะคะ ซึ่งมีผลงานด้านบทกลอนที่มีคุณค่าแก่แผ่นดินเป็นจำนวนมาก สุนทรภู่เกิดวันจันทร์ขึ้น1ค่ำเดือน 8 ปีมะเมีย ตรงกับวันที่ 28 มิถุนาพุทธศักราช 2329 บริเวณด้านเหนือของพระราชวังหลัง บริเวณสถานีรถไฟบางกอกน้อยปัจจุบันนี้ค่ะ บิดาเป็นชาวบ้าน กล่ำอำเภอแกลง จังหวัดระยอง ส่วนมารดาไม่ทราบแน่ชัดค่ะว่าเป็นคนจังหวัดใด สันนิษฐานว่ามารดาเป็นข้าหลวงอยู่ในพระราชวังหลัง เมื่อท่านเกิดได้ไม่นานถึง1 ขวบนะคะ บิดามารดาได้หย่าร้างกัน บิดากลับไปบวชที่วัดป่า อำเภอแกลง ส่วนมารดาได้ถวายตัวเป็นแม่นมของพระธิดาในกรมพระราชวัง
บวรสถานพิมุขค่ะ สุนทรภู่นะคะอยู่กับมารดาเข้าเรียนที่สำนักวัดชีปะขาวหรือวัดศรีสุดารามค่ะ มีความรู้จนได้เป็นเสมียนในระหว่างกรมพระคลังสวน ด้วยไม่ชอบความงานเสมียนทำได้ไม่นานก็ลาออกนะคะ สุนทรภู่นะคะอยู่ในวังกับมารดาจนอายุได้ 20 ปีค่ะ ได้ลอบรักใคร่กับสาวชาววังชื่อจันค่ะ จนถูกลงโทษ จองจำและถูกโบย เมื่อพ้นโทษนะคะ ได้กลับไปหาบิดาที่บ้านกล่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ แต่งงานกับจันแต่อยู่เหมือนกันไม่นานก็เกิดระหองระแหงนะคะ คงเป็นเพราะว่าสุนทรภู่นะคะ ติดสุราค่ะ จึงได้เลิกหย่าร้างกันนะคะ ในสมัยรัชกาลที่2สุนทรภู่ได้เข้ารับราชการในกรมอารักษ์เป็นที่โปรดปรานของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จนได้รับแต่งตั้งเป็นขุนสุนทรโวหาร เป็นกวีที่ปรึกษาและคอยรับใช้ใกล้ชิด ในสมัยรัชกาลที่ 3 สุนทรภู่ถูกกล่าวหาด้วยเรื่องเสพสุราและเรื่องอื่นๆ จึงถูกถอดออกจากตำแหน่งขุนสุนทรโวหาร ต่อมาสุนทรภู่ออกบวชที่วัดราชบูรณะหรือวัดเลียบ และเดินทางไปจำพรรษาตามวัดต่างๆ บวชใหม่ถึง2ครั้งแล้วลาสิกขา บทถวายตัวอยู่กับเจ้าฟ้ากรมขุนอิเรศรังสรรค์หรือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้า ในสมัยรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สุนทรภู่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นสุนทรภู่โวหาร กรมอารักษ์ฝ่ายพระบวรราชวังในปีพ.ศ. 2394 รับราชการอยู่ 4 ปีก็ถึงแก่กรรม ในปีพุทธศักราช 2398 รวมอายุได้ 70 ปี
ผลงานของสุนทรภู่นะคะ มีนิราศ 9 เรื่อง นิทาน 5 เรื่อง สุภาษิต 3 เรื่อง บทละคร 1 เรื่อง บทเสภา 2 เรื่อง และบทแห่กล่อม 4 เรื่อง ในปีพุทธศักราช 2529 โอกาสครบรอบ 200 ปีนะคะ สุนทรภู่ได้รับยกย่องจากองค์การยูเนสโกนะคะ ให้เป็นกวีเอกของโลก เพื่อรำลึกถึงสุนทรภู่นะคะ กวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ คณะรัฐมนตรีนะคะ มีมติให้วันที่ 26 มิถุนายนนะคะ เป็นวันที่รำลึกถึงสุนทรภู่ มีการก่อสร้างอนุสาวรีย์สุนทรภู่ไว้ที่ตำบลกล่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี